ขอน้ำสักนิดนะโอเค สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับกรรักกวนๆนะ ไม่รู้จะมาเล่นทำหออะไรเนาะโอ้โห ก็มีความรักสูงโอเคช่างมันใครมีความรักก็ดูบทกลอนนี้ได้ ทำไมต้องสั่งกรอนด้วยไหมเออกรโอเคกรรักกวนๆนะก็มันจะกวนฮาขนาดไหนชวนกวนฮาโอเค ไปเริ่มกันเลยนะเริ่มอ่านนะกดไปเลย ก็มีกรหนึ่งกรชุดที่หนึ่งกรชุดที่สองกรชุดที่สามถึงกรชุดที่10นะ ไปกรชุดที่หนึ่งเลย นี่ฮะ อันแรกภาษาอังกฤษนี่อ่านไม่ออกเลย ไออันที่สองเลยก็ คนเข้าตา มีเป็นร้อยแต่คนเข้าใจมีน้อยจัง ต่อไป เก้าอี้ต้องมีสี่ขากีตาร์ต้องมีหกสายเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชายส่วนฉันนั้นต้องมีเธอ อันต่อไปฮะ อยากเป็น อุลตร้าแมนมีแก้มแดงใสๆถ้า แล้วเธอล่ะอยากเป็นอะไรเป็นสัตว์ประหลาดดีไหมจะได้เจอกันทุก ตอน โอ้โหนี่ก็เป็นกลรักกวนๆนะอย่าไปหาเรื่องบ้าอะไรก่อนแล้วกันนะ แป๊บนึงหันแขน <coughs> ก็เป็นไข้สักนิดนึงขอโทษด้วยนะครับที่ว่า ไปเป็น ไข้เสียงแหบไปสอบไปอะไรสักนิดนึงไปเรียนก็เลยไม่ทันได้ต้องมาถ่ายคลิปก็นะเอาให้จัดเต็มที่เลย แม้ไม่มีท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ แม้ไม่มีดวงดาว ให้มองหาแม้ไม่มี โลกไม่มีเวลา ขอเพียงว่ามีเธออยู่ก็พอ ต่อไปครับ ในความมืดมิด แห่งราตรี คนดีคิดถึงฉันบ้างไหมลืม หรือยังว่าใคร เคยห่วงใยจำได้ไหม ใครคนนี้ที่รักเธอต่อไปครับ โอ้เดี๋ยวเสียงแหบสักนิดนึงนะมัน ก็นะ ความรักก็เหมือนแท็กซี่
อ๋ออัน นี้ให้หน่อย
ถึงเขาจะว่างก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะรับ
อืมรู้ละแท็กซี่
เรา ถ่ายอันนี้อยู่เนี่ย โอเคก็น้องมากวนนิดนึงไปต่อไปครับ จบนะ ถึงหน้าตาจะติดลบ แต่ถ้าได้คบจะติดใจ มีกิ๊กไม่ใช่ชู้ ถึงแฟนรู้ ก็ไม่เลิก ต่อไปครับ เป็นแฟนพี่ต้องอดทน มีกิ๊ก 10 คน ต้องทนให้ได้ โอเคครับ ก็จะจบไปดีไหม ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าอันที่อ่านมา อันข้างบนนี้ ในไลฟ์รอคนมา ในเฟซรอคนมากดไลค์ แต่ในใจรอคนมากดเลิฟ โอเค 10 ตอน โอเค ครบ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ก็นานใช้ได้ โอเค ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันหน้าเมนูเลย ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ